สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะครับ ในวันนี้เนี่ยตัวเกมก็อัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้มีกิจกรรมให้เราไปโหวตนักเตะอีกแล้วนะครับ โหวตเหมือนทุกทีเลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปกดให้ดูนะครับ นัก นักเตะที่มาเขาเนี่ยโหเรียกว่าเป็นน่าสนใจมากนะ เป็นการโหวตนะครับสำหรับยุโรปนะ นักเตะยุโรปแชมเปี้ยนชิพนะครับผม สิบเอ็ด คน เบส สิบเอ็ด คนนะ เว เวลาในการโหวตเนี่ยก็อยู่ที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันนี้ถึงวันที่ สาม นะครับ ก็มีเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ คือดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปโหวตตามกันได้นะครับ นักเตะที่มาเนี่ยเป็นนักเตะจากยุโรปหมดเลยนะครับผม ห้าลีกใหญ่ของยุโรปนะ จัดว่าโหดมากๆนะครับ โอเคเราไปโหวตกันเลยนะครับ กดโหวตเฮียสีฟ้านี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ หลังจากกดโหวตเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ครับ ให้เราเลื่อนไปที่อันด้านล่างสุดนะครับ จะเห็นปุ่มสีฟ้าที่เขียนว่า next แล้วเราก็กดต่อเข้าไปเลยนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นรายชื่อนักเตะตามนี้นะ มันจะมีตำแหน่งกองหน้ากองกลางกองหลังและก็ผู้รักษาประตูนะครับ มาเริ่มกันที่กองหน้านะครับผม กองหน้าเนี่ยมีชิลูนะครับผม โอ้โห เรียกว่าเยอะมากนะ คนแบบมาเยอะมากนะครับ เอ็มบัปเป้นะครับก็มานะ เอ็มบัปเป้ก็มี โมราต้า อิมโมบิเล่ เลวานะครับผม มาเน่ เนมา โรนัลโด ซาร่า เมสซี่ แล้วก็คนอื่นๆที่ไม่ได้พูดชื่อนะ เยอะอีกเยอะเลยนะครับ เรียกว่านักเตะดังๆจาก ห้า ลีกใหญ่ยุโรปเนี่ยมากันหมดนะในพวกแนวรุกนะครับ คืออยากได้ใครเนี่ยก็โหวตนะ สำหรับใครที่ยังไม่มี เอ็มบัปเป้เนี่ย ถ้า เอ็มบัปเป้มาเวอร์ชันนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะตันอยู่ที่ ร้อยหนึ่ง นะ แต่ว่าผมมีแล้วนะ เพราะว่า เอ็มบัปเป้ก็ประมาณนี้นะ โรนัลโดก็มีตัวแจกฟรีแล้ว เมสซี่ก็แจกฟรีเยอะนะครับ ผมขอ โหวตให้กับ เนมา เนมาผมก็มีแล้วนะ อือหือ เอาเป็นเนมาแล้วกันนะ ผมโหวตเนมาแล้วกัน เขาคิดว่าถ้าเกิดมาในพวก Fan Choice เนี่ย น่าจะค่าพลังสูงกว่าเดิมนะ ผมมีตัว เก้าแปด นะครับ อยากให้มีตัว เก้าเก้า นะ ไม่มีนะครับ ขอโหวตเป็นเนมาแล้วกันนะ เพื่อนๆอยากโหวตใครก็โหวตกันได้เลยนะครับ ผมโหวตเนมาแล้วก็กด next ไปแล้วกัน มาที่ตำแหน่งกองกลางครับ ตำแหน่งกองกลางเนี่ยก็มีโควาซิช เดยองนะครับผม เวอรัตติ โอ้โห โกเก้ เรียกว่า ห้า ลีกใหญ่ยุโรปเนี่ยมากันหมดนะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันแทบจะทุกคนนะ คิมมิดนะครับ ตัวนี้ก็เคยแจกฟรีไปแล้วนะครับ เคยแจกด้วยการแลกด้วยอีฟุตบอลนะ คาเซเมโร่เหรอ ผมขอโหวตนี่ครับ จากลิเวอร์พูลแล้วกันนะ ฟาบินโญ่ ผมไม่เคยใช้ฟาบินโญ่เลยตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่เคยเปิดได้ฟาบินโญ่เลยนะ ขอเลือกนักเตะจากลิเวอร์พูลแล้วกัน ฟาบินโญ่ กองกลางเก่งๆจากยุโรปเนี่ยมากันหมดเลยนะ แทบจะหมดเลยนะครับ เยอะนะ กุนนาเกโร่ก็เอ้ย กุนโดกันก็มีนะครับ กุนโดกันก็มี โอเคครับ โหวตฟาบินโญ่ไปแล้วเพื่อนๆชอบคนไหนก็โหวตได้ตามใจเลยนะ ผมกด next นะครับ ต่อไปที่กองหลังนะครับ กองหลัง คนแรกนี่คือลามอส เดลิกนะครับผม ลามอส เดลิก โอ้โห อาโนก็มีว่ะ เนี่ยพวกแบ็คก็มีนะ พวกแบ็คซ้ายก็มีนะครับผม แบ็คซ้าย แบ็คขวามากันหมดนะครับผม กองหลังไม่ได้เยอะมากนะ ไม่ได้เยอะมาก กองหลังนี่ อาโนผมมีตัว เก้าแปด แล้วนะ และแพ็คที่จะมาวันจันทร์นี้ก็มีอาโนด้วยนะครับ ของลิเวอร์พูลวันจันทร์นี้มีลิเวอร์พูลนะครับ กองหลังเดลิกผมเคยแลกไปแล้วนะ ตัว เก้าแปด แลกไปแล้ว เอาเป็นลามอสแล้วกัน ลามอสแล้วกันนะ จากเรียลมาดริดนะครับผม ลามอสจริงๆก็มีแล้วนะ แต่ว่าคนนี้นี่ก็อยากได้อีก อีกนะครับผม อยากได้อีกเวอร์ชั่นนะ โอเคครับ กองหลังโหวตเรียบร้อย กด next นะ ต่อไปเรื่องของผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเนี่ยมากันน้อยนะ มีเมนดี้นะครับผม อาริซอน อาริซอน นาบาส นอยเออร์นะ ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น สี่ คนนี้นะ ตามนี้นะ สี่ คนนี้ สำหรับผม ผมขอเป็นอาริซอนแล้วกัน ไหนๆก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับผม นอยเออร์เนี่ยก็น่าโหวตนะ นอยเออร์ก็น่าโหวตเพราะเป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวอีกคนนึงเลยนะครับ ผมขอเลือกเป็นอาริซอนแล้วกันนะ อาริซอน โอเคฮะ พอกดครบทุกคนแล้วเราก็กด done เข้าไปนะ หลังจากที่เรากด done เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะเขียนว่า thank you for นะฮะ คือขอบคุณที่เข้ามาร่วมกิจกรรมอะไรแบบนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับนักเตะที่ได้รับการโหวตสูงสุดเนี่ย ก็น่าจะมาเป็น feature ให้เราได้เปิดกันนะครับ คิดว่าก็น่าจะอีกนานอยู่นะกว่าจะมา ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะให้มันจบกิจกรรมการโหวตอะไรพวกนี้เรียบร้อยนะครับ ก็อีกสักพักนะ อาจจะมาให้เราได้เปิดกันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆที่ดูแล้วก็ไปเปิดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ